สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมโมนะคะโมอาจจะพูดเสียงเบาหรือว่ามีเสียงรบกวนเนี่ยโมต้องขออภัยนะคะ คือวันนี้ อยากจะรีวิวมากๆ อยากจะรับบทเป็น beauty blogger นะคะ แต่ว่า ไม่รู้วันอะไรนะคะ วันนี้ข้างห้องเขาก็ปาร์ตี้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็อาจจะมีเสียงแบบแทรกซ้อนเข้ามานิดนึงนะคะ ก็วันนี้นะคะโมจะมารีวิวเครื่องสำอางที่รู้สึกว่าใช้มาหลายเดือนแล้วนะ รู้สึกชอบนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อละกัน ที่โมจะรีวิวก็คือตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นแป้งของคุณฟลุ๊คกะล่อนนะคะ ซึ่งโมเองนะติดตามทั้งคุณฟลุ๊คกะล่อน แล้วก็ติดตามพี่เอลี่แบ็คโคบานะคะ คือโมเห็นคลิปหนึ่งที่พี่เอลี่ รีวิวตัวนี้แหละ คือโดนตกเพราะคลิปพี่เอลี่เลยนะคะ ทุกคนก็คือเป็นแป้งที่สร้างมิติให้กับใบหน้านะคะ ไม่ใช่แป้งที่ทำงานเหมือนแป้งพับ หรือว่าแป้งฝุ่นอัดแข็งทั่วไปนะคะ แต่ตัวนี้ทำให้หน้าเราใบขึ้นมาเดี๋ยวโมจะลอง ตอนที่โมซื้อนะคะ เขาก็จะแถมแปรงมาให้ด้วยนะ คือโมซื้อตั้งแต่ล็อตแรกๆเลย อยากจะเอาไปใช้ก็มาก็นานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังใช้ได้อีกเรื่อยๆ คิดว่าน่าจะได้เป็นปีถึงสองปีเลยนะคะ เพราะว่าโมใช้แค่อ่าใต้ตาแล้วก็คางหน้าผากเนื่องจากแปรงที่พี่เขาแถมมานะคะ มัน มันเลอะเซรั่มไปแล้วนะ โมขอใช้เป็นแปรงที่ลักษณะคล้ายๆนะคะ ก็คือจะเป็นหัวแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างนะคะคือจริงๆแล้วแป้งตัวเนี้ยทำงานได้ดีนะ ถือว่าทำได้ดีเลย เพราะว่ามันทำให้ใต้ตาเราสว่างขึ้นนะคะ เดี๋ยวโมจะทาข้างนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ ก็แล้วก็เคาะเคาะเคาะนะคะ คือด้วยความที่มันใช้แค่ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย ใต้ตาแล้วก็อะไร คาง หน้าผาก จมูกเนี่ย มันก็จะใช้ได้นานนะคะ ทุกคน โมถือว่าคุ้มนะสำหรับราคา โมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนที่โมซื้อมันก็ราคาโปรอยู่อ่ะทุกคนดูความแตกต่าง คือชัดเจนมากนะคะ ว่าใต้ตามันดูตื้นแล้วก็ดูมีมิติอ่าสว่างขึ้นนะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ คือชัดมากชัดเจนมากนะคะ ไปหาตำกันเถอะเออโมบอกเลยว่ามันดีจริงๆนะคะ เหมาะกับทุกทุกสายแหละ ไม่จำเป็นต้องเป็นสายฝอหรือสายหวานนะ คือเหมาะหมดเลยดูนะคะ นี่ นี่นะคะ ให้ดูแพ็กเกจอีกครั้งหนึ่ง เอกลักษณ์คุณฟลุ๊คกะล่อนมากๆนะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เลยค่ะ วันนี้เรามารีวิวกันแบบสั้นๆ ง่ายๆนะคะ ก็คือสรุปก็คือดีไปตำค่ะ เดี๋ยวโมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ก็ไปติดต่อสั่งซื้อกันได้เลยนะ และอีกอย่างก็คือนะคะ โมฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆมาตลอดแล้วนะคะสำหรับปีนี้คือตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะกลับมาทำอย่างเต็มที่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย